สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ ก็จะพามาดูลูกนกนะครับคุณผู้ชม
ที่ตกอยู่ในบ้าน
อันนี้นะครับเมื่อคืนเนี่ยมันมีพายุนะครับ มันก็เลยตกมานะครับ ตอนเช้ามันก็มาอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าใครเก็บมานะครับ
จะใครล่ะ
อันนี้คนป้อนอาหารนะครับคุณผู้ชม
หนูว่าเจอคนแรก จะให้พ่อพรเลี้ยง
ใช่นะครับ อันนี้เป็นอาหารลูกป้อนนกแก้วนะครับ ที่เราเคยป้อนนะครับ
นกแบบเขาแบบใช้ได้ทุกนกอะ
ใช่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองใช้อาหารนกแก้วป้อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม แต่ก็กินอาหารดีอยู่นะครับ
จะเหลือเยอะนะ
ลองให้ ให้เทียหน่อยเนี่ยครับคุณผู้ชม ค่อยๆให้น้องน้องตัวเล็ก นี่นะครับ
โอ้โหดูดิป่องเลย
ไม่รู้นกอะไรนะครับคุณผู้ชม
พี่เมย์
เอา จิ้มหัว
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะ
นกบ้านในเบอร์น่ะ
อัปเดตทุกวันนะครับนกขุนทองเหรอ
ที่มัน นกที่มันพูดได้
มันไม่น่าใช่นกขุนทองมันไม่ค่อยมีทั่วไป
ดูปาก
อาจจะเป็นลูกนกเอี้ยงนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชม
นานๆจะกินอ่ะ
ก็ค่อยๆป้อนอาหารอยู่นะครับ
เนี่ยให้หมดหลอดเนี้ย ต้องหมดหลอด
อันนี้เราป้อนทุกๆกี่ชั่วโมง
3
นี่ผู้เชี่ยวชาญนะครับคุณผู้ชมนี่
นี่ตอนมืดพี่ตื่นมาคนเดียวนะ
<laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้ายังรอดอยู่นะครับ นี่นะครับ ป้อนเสร็จแล้วก็จะเอาใส่ในนี้นะครับ นี่เหมือนลูก
เดี๋ยวไปล้างถังกันดีกว่าไหม
นกแก้วเลย โอเคนะครับ
ยังไม่มีคนเห็น
นี่นะครับ ใครเคยเห็นปากมันจะเหลืองๆนะครับ เป็นนกอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะครับ